อ้าวลูกค้าจะมาเอาของแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายคลิปกัน
เฟสสอง
โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของป้ายครับ ที่ลูกค้ากำลังสั่งและลูกค้ากำลังจะมารับของครับ แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบ ตัวป้าย เนินชะลอความเร็วครับ เป็นแบบพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สิบสอง วัตต์ครับ แล้วก็มีป้ายเขตทางข้ามถนนครับ เป็นรูปคนแล้วมีเส้นทางม้าลายด้วยนะครับ เป็นแบบ สิบ วัตต์ครับ โอเค มาเริ่มที่ตัวแรกครับ กับตัวที่สองเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะเห็นว่าพอเปิดสวิตช์มาแล้วเนี่ยรูปแบบการกระพริบเป็นรูปแบบเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวป้ายของเรามีการกระพริบมากถึง สิบ รูปแบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับรูปแบบการกระพริบให้มันแตกต่างกันให้ดูครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ให้ติดขึ้นมาพร้อมกันหมดเลย โดยเป็นแบบแฟลชครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกระพริบวงนอกวงในสลับกัน หรือ จะมีโหมดแบบ เป็นคล้ายๆกึ่งไซเรนครับ กระพริบความถี่สูง หรือจะมีแบบนี้ครับ ให้ติดค้างวงใดวงหนึ่งครับ เพื่อดูการทดสอบครับ หรือเป็นการกระพริบแบบ เร็วขึ้นก็สามารถทำได้ครับ รูปแบบการกระพริบมีให้เลือกเยอะนะครับ โดยการปรับที่ volume ครับ อ่ามาดู volume มันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็มีสายเชื่อม ซึ่งจะเป็นแบบ อาร์ เจ ครับ แข็งแรงทนทานกันน้ำและ ใช้งานเสียบง่ายๆ ล็อกแล้วก็จะติดแน่นถาวรนะครับ จะไม่หลุดอีกเลย วงจรก็ทำงานจากไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ซึ่งใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ในการ ทำงานสามารถใช้วงจรนี้ในการทดสอบของหลอด แอล อี ดี เพื่อดูการทำงานของพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยครับ ลองมาดูโหมดทดสอบกันครับ อย่างเช่นโหมดนี้ครับ ผมต้องเอา หลอดไฟมาจำลองผ่าน solarcell ครับว่ามันจะทำงานยังไง ไฟจงมา ไฟมาแล้วครับ เดี๋ยวเราได้มาทำการทดสอบกันครับ ไฟมันจะขึ้นกระพริบแบบแฟลชอยู่นะครับ พอมีพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเราจำลองด้วยหลอดไฟครับ มันจะเห็นว่าหลอดไฟติดนิ่งเป็นแบบปกติ นั่นทำให้เห็นได้ว่าแผงพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเนี่ยทำงานสมบูรณ์แบบครับ พอเราไฟออกมันก็จะกระพริบเป็นแบบแฟลชแบบนี้ทำให้เราสามารถทดสอบหลอดได้ทุกหลอดทุกดวงครับ ว่ามันติดครบสมบูรณ์และ test วงจร test แผง solarcell ไปพร้อมๆกันได้ทั้งหมดครับ นี่เป็นข้อดีของของของเรานะครับ ที่คนอื่นไม่สามารถที่จะทำตรงนี้แบบนี้ได้ เพราะเราควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ตัวอื่นก็เช่นกันครับ มาดูป้ายคนเขตทางข้ามถนนครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับวิธีการกระพริบนะครับ ให้มันแตกต่างกันครับ ตัวคนติดค้างแล้วทางม้าลายกระพริบ ของของเราทำได้หลายรูปแบบเห็นไหมครับ เป็นข้อดีมากๆเลย พอใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานเนี่ย มันสามารถสั่งการทำงานได้หลายรูปแบบครับ รูปแบบการทำงานสามารถเซตได้สารพัดรูปแบบเลยครับ นี่แหละข้อดีของบริษัทเราครับ และตัวป้ายเนี่ยทำจากโพลีคาร์บอเนตตัว โพลีคาร์บอเนตเนี่ยมันสามารถทุบได้ตีไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทุบกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ค้อนจงมา อ่าโอเคครับ นี่มันเป็นค้อนปอนครับ แต่เราหุ้มไว้เพื่อป้องกัน หน้าตัวด้านหน้าเป็นรอยครับ เดี๋ยวสติกเกอร์เป็นรอย เดี๋ยวลูกค้าจะมาต่อว่าเราแล้วมันจะไม่สวยครับ แต่เราจะมาทุบให้ดูอย่างแรงๆเลยครับ โดยปกตินะครับ ไม่มีเจ้าไหนที่สามารถทุบหัวหลอดหรือทำงานแบบนี้ได้นะครับ มีแต่ของบริษัทเราเท่านั้นครับ ที่สามารถ ทุบได้ให้เห็นเห็นเลยครับ แล้วก็เป็นป้ายที่จะส่งลูกค้าด้วย นี่แหละครับ ข้อดีของบริษัทเราครับ โอเค ค้อนจงไป ครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ